มาที่ฟาร์มน้องบิววันนี้พี่จะได้ซื้อวัวในราคาในมังเนี่ยบิวพาไปชมนะคะ พี่ๆคะวัวอันดับแรกที่จะเข้าฟาร์มน้องบิวเลยชุดเนี้ยค่ะ จะเป็นชุดไม้ที่เพิ่งลงนะคะ ทางฟาร์มน้องบิวจะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ จะให้กินว่าอาหารนะคะ ให้กินฟางนะคะ แล้วก็ผักกักดูอาการให้เขาให้เนื้อให้ผลก่อนจะเปิดขายนะคะ ซึ่งชุดนี้ทั้งหมดเพิ่งลงมาเดี๋ยวจะพาไปดูชุดที่เปิดขายนะคะ เป็นชุดที่เราเนี่ยทำวัคซีนแล้วนะคะ จะได้เป็นตัวบำรุงท้ายพยาธิปากเท้าเปื่อยนะคะ แล้วก็ดูแลเบื้องต้นฝึกให้กินอาหารกินฟางให้แข็งเพื่อให้เขาแข็งแรงพร้อมที่จะไปอยู่กับพีๆค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดไม้ที่ลงก็จะมีแบบหลากหลายเลยค่ะทางแม่พันธุ์นะคะ บามันชาโลเล่นะคะโลล้อ ชุดนี้เลยค่ะมาชมนะคะพี่ๆ นี่ค่ะเพราะว่าเขาข้ามาที่ฟาร์มน้องบิวได้ประมาณสัก3-5 วันนะคะน้องบิวจะทำการเปิดขายพีพีเพราะว่าเขาเริ่มแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์แล้วพีพีจ๋าชุดนี้จะเป็นชุดจัดโปรให้พีพีคือ5ตัวแสนค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นฉกบามันเมื่อนกาวนะคะนี่เลย ทางคอกเนี่ยค่ะจะเป็นคอกเมื่อนกาวพีพีสามารถเลือกชมได้ทุกตัวก็คือชอบตัวไหนชี้ตัวนั้นในราคา19,000 บาทค่ะ นี่จ้าเป็นบามันแดงทั้งหมดเลยนะคะ ถึงค่ะถ้ามีงบเหมือนตอนซื้อวัวฟาร์มน้องบิวได้ไหมซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอีกชุดหนึ่งนะคะข้างหลังเลยค่ะ พี่พี นี่นะคะเดี๋ยวมาใกล้ๆเลยพี่พี่จ๋าพี่พี่มาที่ฟาร์มน้องบิวอะค่ะกำเบียมาเมื่อนึงก็สามารถซื้อวัวได้เมื่อตอนก็ซื้อวัวได้นะคะ ถ้าอยากได้เป็นสเปคพอพันธุ์ก็ต้องเพิ่มทุนเล็กน้อยนะคะเพราะว่าสเปคพอพันธุ์เนี่ยเนื้อหนังก็ดีเราสร้างอนาคตได้ เอาไปทำพอพันธุ์เสร็จแล้วก็สามารถพาไปข้าวคุ้นต่อได้ค่ะ ไม่มีทางขาดทุนแน่นอน นี่จ้ะจะเป็นชุดนี้นะคะ จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดก่อนนะคะ จะเป็นราคา17,000 บาทค่ะ นี่ทางโคกเลยค่ะ พี่ชอบตัวนี้จังเลยน้องบิวตัวนี้ราคาเดียวกันไหมราคาเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันทางโคกเลย17,000 บาทค่ะเลือกชมได้เลยนี่ ไม่ได้มีแค่ตัวผู้นะคะพี่ขานี่มาชมเลยค่ะ จะเป็นตัวเมียทั้งหมดทั้งคอกนะคะ ในราคา18,000 ตัวเมียน้องบิวจะบอกเลย ตัวเมียจะแพงกว่าตัวผู้อยู่แล้วใน step หนึ่งเพราะว่าตัวเมียเนี่ยค่อนข้างจะพาไปทำแม่พันธุ์ต่ออนาคตได้ ราคาในท้องตลาดก็เลยต้องแพงกว่าตัวผู้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ แต่ว่าพยายามขัดมาให้ที่ว่า พี่ผ้าไปเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงแล้วก็ทำแม่พันธุ์ในอนาคตได้ ซึ่งจะเป็นชุดนี้ในราคา18,000ค่ะ ถ้าพี่มีงบแค่14,000หรือว่า10,000ก็ต้องไปดูชุดข้างหลังเลยค่ะ ที่นี่จะจัดสัดส่วนให้พี่ได้เป็นระบบพี่จะเข้ามาปุ๊บพี่จะสามารถแบบชมได้ทุกคอกเพราะว่าเขาเรียกว่าง่ายต่อการเลือกด้วยค่ะ แล้วก็พี่สังเกตเลยนะทุกร่างของเราจะมีอาหารแล้วก็มีฟางแล้วก็มีน้ำให้วัวได้กินเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์พร้อมเดินทางค่ะ ในการเคลื่อนย้ายวัวต่างจังหวัดก็จะมีใบเคลื่อนย้ายนะคะทำใบเคลื่อนย้ายให้เรียบร้อย นี่แหละค่ะถ้าว่าเสิร์ฟเสร็จแล้ววัวจะอยู่ตรงไหนวัวพี่จะหายไหมไม่หายแน่นอนนะคะจะมาอยู่ในขอบข้ามือน้องบิวเป็นขอบกักนะคะเผื่อรอส่งให้พีค่ะทั้งหมดนี้ติดจองมาเลยนะคะรอส่ง นี่เลยเดี๋ยวน้องบิวจะพาไปให้น้องเขาพาไปชมชุดข้างหน้าจะเป็นสเปคขอพันนะคะ นี่เดินข้ามนี่ค่ะเดี๋ยวจะข้ามในคอกค่ะ โนพาค่ะไปชมได้เลยค่ะฟังหนูได้เลย นี่ค่ะถ้าสเปคพอพันนะคะต้องเป็นสเปคนี้เลยค่ะ นี่มาชมเลยค่ะนั่งน้านะคะแดงจัดถูกตัวซึ่งสเปคพอพันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ราคา27,000 28,000แล้วก็30,000พี่จ๋ามาฟาร์มน้องบิวไม่อยากเลยค่ะข้าวใน Google พิมพ์ว่าแกประพันธ์ฟาร์มโคขุนสตูลปักมุดพิกัดมาแค่ปากซอยนะคะ ข้าวในซอย6ประมาณจาก2กิโลค่ะก็จะเจอฟาร์มน้องบิวอยู่ทางขวามือนะคะอย่าลืมสนใจวัวสเปคไหนอะค่ะติดต่อสอบถามน้องบิวได้ที่เบอร์ 095-429-4091 นะคะอย่าลืมมาที่นี่กำเงินมาเท่าไรก็มีวัวให้พี่ได้แน่นอนค่ะ คือย้ายมากับพี่จ๋า เริ่มเลย อย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวชมกันนะคะ โอเคไปขึ้นเลย